สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ ในคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาเรียน ยี่สิบสอง การขอโทษเป็นภาษาเกาหลีนะคะ ที่พายเนี่ยนะคะจะไม่ให้ทุกคนท่องจำนะคะ แต่ว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในแต่ละประโยคแล้วลองนำไปฝึกใช้ดูนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อันแรกเลยนี่ถือว่าเป็นเหมือนแค่คำศัพท์แล้วกันเนาะคือคำว่า죄송합니다ลองพูดพร้อมกันนะคะ죄송합니다 죄송합니다แปลว่าขอโทษค่ะ ขอโทษครับนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย죄송합니다นะคะ มันมาจากกริยา죄송하다ค่ะทุกคน죄송하다นั่นเองนะคะ แล้วเราผันในรูปพิบนิดานะคะ ก็คือถือว่าเป็นรูปที่สุภาพในภาษาเกาหลีนั่นเองเนาะอ่ะ죄송합니다นะคะ ก็แปลว่าขอโทษค่ะ ขอโทษครับนั่นเองนะคะ ประโยคต่อไปนะคะบอกว่า진심으로 죄송합니다ลองพูดพร้อมกันนะคะ진심으로 죄송합니다 진심으로 죄송합니다 진심ตรงนี้นะคะคำนี้เลย진심นะคะ แปลว่าก้นบึ้งหัวใจด้วยหัวใจนั่นเอง으로ตรงนี้นะคะ แปลว่าโดย แปลว่าด้วย죄송합니다ขอโทษนะคะวลีนี้ก็จะแปลว่าขอโทษด้วยหัวใจ ก็หมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงขอโทษจากใจจริงเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไป다시 한번 죄송합니다 다시 한번 죄송합니다อ่า다시ตรงนี้นะคะมีความหมายว่าอีกครั้งค่ะ 한번นะคะก็คือหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะ죄송합니다แปลว่าขอโทษเนาะ ตรงนี้ก็ถ้าเราแปลตรงตัวเลยนะคะ มันจะแปลว่าขอโทษอีกหนึ่งครั้งค่ะ แต่ว่ามันจะแปลกนิดนึงในภาษาไทยนะคะ ฉะนั้นเราก็ขัดเกลานะคะให้มันดูสวยๆนิดนึงก็จะแปลว่าขอโทษอีกครั้งนะคะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ다시 한번 죄송합니다ต่อไปนะคะ늦어서 죄송합니다 늦어서 죄송합니다ก็คือขอโทษที่สายค่ะ ขอโทษที่สายครับ ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราต้องการจะบอกเหตุผลในการขอโทษว่าเราขอโทษเรื่องนั้นไปเพราะอะไร เขาจะใช้คู่กับไวยากรณ์ r o s นะคะทุกคน ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ ก็คือตัวคำกริยาก็คือสิ่งที่เราขอโทษ เราขอโทษด้วยการกระทำอะไรที่เราทำผิดเนาะ แล้วก็ตามด้วยไวยากรณ์ r o h s นะคะ แล้วด้วยตามด้วยคำขอโทษก็คือ죄송합니다หรือถ้ายังไม่ผันก็เป็น죄송하다นั่นเองนะคะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น늦어서 죄송합니다ก็คือขอโทษเพราะสายค่ะ ก็หมายถึงขอโทษที่สายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ기다리게 해서 죄송합니다อ่ะลองพูดพร้อมกันค่ะ기다리게 해서 죄송합니다โอเคเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้จะมีคำนี้นิดนึงนะคะ 기다리다 ตรงนี้นะคะมาจากกริยา 기다리다 นะคะ มีความหมายว่ารออ่ามีความหมายว่ารอนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เกฮาดานะคะ มันจะมีความหมายเป็นไวยากรณ์เนาะแปลว่าทำให้นั่นเองค่ะ แล้วก็จำได้ไหมนะคะ เราใช้กับไวยากรณ์ อา อ เฮ ซอ ใช่ไหมคะ ที่เราบอกว่าเราขอโทษด้วยเรื่องอะไร เพราะอะไรนะคะอ่ะก็เป็น 기다리게 해서 เพราะว่าทำให้รอ 죄송합니다 ขอโทษนั่นเองค่ะ ฉะนั้นตรงนี้เราเกามาเป็นภาษาไทยให้มันดูสวยๆนิดนึง ก็จะเป็นขอโทษที่ทำให้รอค่ะ ขอโทษที่ทำให้รอครับ ต่อไปนะคะ 거짓말해서 죄송합니다 거짓말해서 죄송합니다 นะคะ ก็คือขอโทษเพราะโกหกนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ขอชินมัน ตรงนี้ให้ดูนิดนึงเนาะ ขอโฟกัสไปนิดนึงนะคะ คำนี้นะคะไม่อ่านว่าขอชิดมันนะคะ ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนเสียงนิดนึงเป็นขอชินมัน ขอชินมาเรซอ เพราะว่าโกหกนะคะ 죄송합니다 ขอโทษนั่นเองเนาะ ตามนี้นะคะ ดูหน้าต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ประโยคจะเริ่มยาวขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆไปด้วยกันเนาะ ประโยคแรกนะคะ เขาบอกว่า 늦게 연락드려서 죄송합니다 นะคะ 늦게 ตรงนี้นะคะ แปลว่าอย่างสาย ตรงนี้จะมีความหมายว่าอย่างสายหรือว่าอย่างช้านั่นเองค่ะ อ่า 연락นะคะ 연락ก็คือการติดต่อ การติดต่อกลับมานะคะ 들어서 ตรงนี้ก็คือแบบเนี่ยที่ติดต่อมาช้าเนี่ยนะ 죄송합니다 ขอโทษ ก็หมายถึงขอโทษที่ติดต่อมาช้านะคะ ขอโทษที่ติดต่อมาช้านะครับ ประโยคต่อไปนะคะ บอกว่า 도와줄 수 없어서 죄송합니다 โอเค มาดูทีละส่วนนะคะ ตรงนี้ 도와주다 ก่อนนะ ตรงนี้นะคะ 도와주다 ก็คือให้การช่วยเหลือ อ่า ก็คือช่วยเหลือหรือว่าให้การช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ไวยากรณ์ 리을 수 없다 ตรงนี้นะคะ แปลว่าไม่สามารถ อ่า แปลว่าไม่สามารถนะคะ ไวยากรณ์ อา อ ซอ ตรงนี้นะคะ แปลว่าเพราะว่า อ่า ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ย ขอโทษ เพราะว่าไม่สามารถช่วยเหลือได้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะแปลว่าขอโทษที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ค่ะ ขอโทษที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ครับ นั่นเองนะคะ ต่อไป 약속 못 지켜서 미안합니다 약속 못 지켜서 미안합니다 นะคะ ตรงนี้นะคะ เราอาจจะขอโทษคนที่เขาเด็กกว่าเรานะคะ คือมีตำแหน่งที่เด็กกว่าเรา แต่ว่ามีความสุภาพอยู่นะคะ 약속 못 지켜서 미안합니다 นะคะ 약속 ก็คือสัญญา หมดก็คือจุดๆๆไม่ได้ 지켜서 มาจาก 지키다 นะคะ ที่แปลว่ารักษา อา อ ซอ ตรงนี้แปลว่าเพราะว่าเนาะ เพราะว่ารักษาสัญญาไม่ได้ 미안합니다 ขอโทษนั่นเองนะคะ ก็หมายถึงขอโทษที่รักษาสัญญาไม่ได้นะคะ ต่อไป 답변은 못 드려서 죄송합니다. 죄송합니다 ขอโทษ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าไม่ได้ตอบกลับนั่นเองนะคะ 답변 ตรงนี้แปลว่าการตอบกลับเนาะอ่ะขอโทษที่ไม่ได้ตอบกลับค่ะ ขอโทษที่ไม่ได้ตอบกลับครับ ต่อไปนะคะ 실수해서 죄송합니다 อ่าตรงนี้นะคะมาจากกริยา 실수하다นะคะ แปลว่าทำผิดทำพลาดเนาะ ขอโทษเพราะว่าทำพลาดนะคะ ก็หมายถึงขอโทษที่ทำผิดพลาดค่ะ ขอโทษที่ทำผิดพลาดครับนะคะ ต่อไปนะคะ 번거롭게 해드려서 죄송합니다. 번거롭게 하다นะคะ ก็คือทำให้ยุ่งยากเนาะอ่ะทำให้ยุ่งยาก 죄송합니다 ขอโทษนะคะ 번거롭게 해드려서 죄송합니다 ขอโทษที่ทำให้ยุ่งยากค่ะ ขอโทษที่ทำให้ยุ่งยากครับนั่นเองนะคะ โอเค ดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปเนาะหน้าต่อไปนะคะนี่ก็ยังอยู่ในโหมดที่เป็นรูปสุภาพอยู่นะ 귀찮게 해서 죄송합니다. 귀찮게 해서 죄송합니다. ขอโทษเพราะทำให้รำคาญก็หมายถึงขอโทษที่ทำให้รำคาญนะคะ 귀 귀찮ตรงนี้ค่ะแปลว่ารำคาญ 귀찮다รำคาญนั่นเองนะคะ ต่อไป 방해가 되었다면 죄송합니다 ก็คือขอโทษถ้าทำไมเอ่ยถ้าทำให้มันเป็นการรบกวน 방해นะคะคือการรบกวน 되다ตรงนี้แปลว่ากลายเป็น ก็คือถ้ากลายเป็นการรบกวนเนี่ยนะก็죄송합니다ขอโทษนั่นเองนะคะ ต่อไป 질문에 답할 수 없어서 죄송합니다 ขอโทษที่ทำไมเอ่ย 질문นะคะคำถาม 에 답하다นะคะแปลว่าตอบคำถาม 릴 수 없다ไม่สามารถก็คือ เพราะว่าไม่สามารถตอบคำถามได้죄송합니다ขออภัยขอโทษนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ 이 일은 망쳐서 죄송합니다 ขอโทษขออภัย เพราะว่าอะไรเอ่ย 이แปลว่านี้ 일แปลว่างาน 이 일ก็คืองานนี้เนี่ย 망쳐서เพราะว่าทำพัง ก็คือขออภัยขอโทษที่ทำงานอันเนี้ยพังนั่นเองนะคะ ต่อไป 도움을 드리지 못해서 죄송합니다นะคะ 도움을 드리지 못해서ตรงนี้หมายถึงไม่สามารถให้การช่วยเหลือได้ ก็คือไม่ได้แบบเราไม่ได้ให้การให้การช่วยเหลือ 도움ตรงนี้นะคะ แปลว่าการช่วยเหลือนั่นเอง ก็คือขออภัยนะคะที่แบบไม่ได้ให้การช่วยเหลือได้นั่นเองค่ะ ก็คือขอโทษขออภัยที่ช่วยเหลือไม่ได้นั่นเองนะคะ 도움을 드리지 못해서 죄송합니다 ตรงนี้นะคะไม่อ่านว่าหมดแฮซอนะคะ ต้องอ่านว่าหมดแฮซอตามนี้นะคะ โอเค ดูหน้าต่อไปกัน อันนี้จะแบบเป็นแนวแบบคนสนิทแล้วนะคะทุกคน ประโยคแรกเลยบอกว่า 몰라서 미안해 몰라서 미안해 ก็คือขอโทษเพราะว่าไม่รู้ ก็คือขอโทษแหละที่ฉันไม่รู้อ่ะ ขอโทษที่ฉันไม่รู้นะ ยังใช้ประชดได้อยู่เหมือนกันนะคะ ต่อไป 많이 사랑해서 미안해 많이 사랑해서 미안해 ก็คือทำไมเอ่ยขอโทษ เพราะว่ารักมากๆ ก็คือขอโทษที่รักมากแล้วกันนะอ่าต่อไปนะคะ 걱정하게 해서 미안해 걱정하다นะคะ แปลว่าเป็นห่วง เกฮาดาคือทำให้นะคะ เพราะว่าทำให้เป็นห่วงเนี่ยนะ 미안해ขอโทษนั่นเอง ก็คือขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนั่นเองนะคะ ต่อไป 널 사랑하지 못해서 미안해 อ่ะคือ 널 ตรงนี้นะคะ มาจากนอลื่นนะคะ ที่แปลว่าเธอทำหน้าที่เป็นกรรม 사랑하지 못해서เพราะว่ารักเธอไม่ได้นั่นเองค่ะ 미안해ขอโทษนะ ขอโทษที่รักเธอไม่ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ 같이 못 있어줘서 미안해 같이 못 있어줘서นะคะ ก็คืออยู่ด้วยกันให้การอยู่ด้วยกันเนี่ยอ่า 같이นะคะ ด้วยกันหมดก็คือจุดๆๆไม่ได้ 있어줘ตรงนี้มาจาก 있어주다นะคะ ก็คือให้เราเหมือนให้ให้การอยู่ของเราอยู่กับเขานั่นเอง 같이 못 있어줘서 미안해ก็คือขอโทษที่อยู่ด้วยไม่ได้นะ แบบนี้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นก็ตรงนี้นะคะ เราก็ได้เรียนที่ สิบสอง นะคะ ประโยคที่เราใช้ในการขอโทษเนอะพายคิดว่าอันนี้ก็แอบครอบคลุมอยู่เหมือนกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ จะได้มาฝึกอ่านด้วยกันเนาะ ประโยคแรกนะคะ 죄송합니다 ประโยคที่สอง 진심으로 죄송합니다 ขอโทษจากใจค่ะ 다시 한번 죄송합니다 ขอโทษอีกครั้งนะคะ 늦어서 죄송합니다 ขอโทษที่สายค่ะ 기다리게 해서 죄송합니다 ขอโทษที่ทำให้รอค่ะ 거짓말해서 죄송합니다 ขอโทษที่โกหกค่ะ 늦게 연락드려서 죄송합니다 ขอโทษที่ติดต่อมาช้าค่ะ 도와줄 수 없어서 죄송합니다 ขอโทษที่ไม่สามารถช่วยได้ค่ะ 약속 못 지켜서 미안합니다 ขอโทษที่รักษาสัญญาไม่ได้ค่ะ 답변을 못 들어서 죄송합니다 ขอโทษที่ไม่ได้ตอบกลับค่ะ 실수해서 죄송합니다 ขอโทษที่ทำผิดพลาดค่ะ 번거롭게 해드려서 죄송합니다 ขอโทษที่ทำให้ยุ่งยากค่ะ ต่อไปนะคะ 귀찮게 해서 죄송합니다 ขอโทษที่ทำให้รำคาญค่ะ 방해가 되었다면 죄송합니다 ถ้าเป็นการรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ 질문에 답할 수 없어서 죄송합니다 ขอโทษที่ตอบคำถามไม่ได้ค่ะ 이 일은 망쳐서 죄송합니다 ขอโทษที่ทำงานนี้พังนะคะ 도움을 드리지 못해서 죄송합니다 ขอโทษที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ค่ะ 몰라서 미안해 ขอโทษที่ไม่รู้นะ 많이 사랑해서 미안해 ขอโทษที่รักมากนะ 걱정하게 해서 미안해 ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ 널 사랑하지 못해서 미안해 ขอโทษที่รักเธอไม่ได้ 같이 못 있어줘서 미안해 ขอโทษที่อยู่ด้วยไม่ได้นะ โอเคค่ะ แล้วก็ได้ฝึกซ้อมกันแล้วนะคะพายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สามารถให้เพื่อนๆเนี่ยนำภาษาเกาหลีไปใช้กันได้เนาะงั้นก็เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ